สวัสดีชาวสองล้อทุกท่านครับ วันนี้มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทริปนี้เราจะไปเที่ยวสปป.ลาวกันครับ เราจะออกด่าน หนองคายเข้าด่านห้วยโกนครับ ตอนนี้เวลาประมาณ 6 โมงเช้าครับ เราออกจาก พิษณุโลก ใช้เส้นทาง นครไทยครับ มุ่งหน้าสู่จังหวัดเลย แล้ว เข้าหนองบัวลำพู เข้าอุดร แล้วก็ ไปยังหนองคายครับ มาติดตามพวกเราได้ครับว่าวันนี้เราจะไปไหน อะไรบ้างครับ เดี๋ยวเราจะรีวิวกันแบบเรียวๆทุกอย่างครับ ไม่มี เมคว่า อะไรถูกอะไรแพง ถูกคือถูกแพงคือแพงครับ รีวิวกัน แบบตรงๆ พูดกันแบบตรงๆ เหมือน เพื่อนคุยกัน เอาไว้ แชร์กันระหว่างชาวสองล้อหรือว่าเพื่อนๆที่จะมาเที่ยวสปป.ลาว ใช้ข้อมูล ในการตัดสินใจครับ อากาศวันนี้ค่อนข้างครึ้มครับ มีเมฆเป็นส่วนมาก แต่ช่วงนี้เรายังไม่เจอฝนครับ อากาศ เริ่มเย็นนิดๆครับ ช่วงนี้ขี่รถ ดีเลยครับ ขี่รถดีเลย อากาศเย็นๆ ไม่ถึงกับเย็นมาก แล้วก็ไม่มีแดดครับ ขี่รถได้อย่างสบายๆ ชิลๆครับไปเรื่อยๆ ตอนนี้เรากำลังออกจากปตท.นครไทยครับ เราแวะปั๊มปตท.นครไทย เนื่องจากมีพี่สมาชิกหนึ่งท่านนะครับ รออยู่ที่ปั๊มปตท.นครไทย วันนี้เราไปกันทั้งหมด 3 คันครับ
ไฟหน้าเปิดยังวะยัง
CB 500X 2 คัน มี Africa Twin อีก 1 คัน
เปลี่ยนแผนไง ดังเลยพี่ ไม่ดังอีกแล้ว
ตอนนี้เราออกจากนครไทยแล้วครับ เข้าสู่เขตอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย จะสังเกตเห็นว่าเพิ่งมีฝนตกไปนะครับ ถนนมีรอยฝนเยอะพอสมควร เราก็เตรียมตัวที่จะใส่ชุดกันฝนกันแล้วครับ หากฝนตกหนักกว่านี้ ตอนนี้ก็มีฝนครับ ปล่อยๆ ไม่หนักเท่าไหร่ เราก็เลยยังตัดสินใจที่จะยังไม่ใส่เสื้อกันฝนครับ รอจนกว่าฝนจะหนักมากกว่านี้ เราถึงจะตัดสินใจใส่เสื้อกันฝนกัน ก็ค่อยๆขี่ไปตาม GPS ครับ สุดท้ายเราก็ต้องใส่เสื้อกันฝนครับ จริงๆแล้วเราจอดใส่ระหว่างทางก่อนมาถึงปั๊มนี้ แล้วก็พี่นพครับ ก็เลยใส่รองเท้ากันฝนอีกชั้นหนึ่งที่ปั๊มนี้ เราก็ตัดสินใจที่จะเดินทางต่อครับ เนื่องจากจอดอยู่ พักหนึ่งแล้วครับฝนยังไม่หยุด ก็เลยตัดสินใจที่จะ ออกเดินทางท่ามกลางสายฝนต่อไปครับ การเดินทางของเราจะ ไม่เน้นความเร็วครับ เน้นความปลอดภัย เที่ยวให้สนุกกลับให้ถึงบ้านครับ เพอร์เฟกต์สมบูรณ์ไม่เน้นความเร็วครับ และแล้วเราก็มา ถึงก่อนเข้าวังสะพุงครับ
ใส่ทั้งเสื้อทั้งกางเกงกันเลยอ่ะ
เรา จึงได้ถอดเสื้อกันฝนกันเนื่องจากตอนนี้ฝนหยุดแล้ว
ไม่มีฝนแน่
และเราก็ออกเดินทางสู่ วังสะพุงครับ วิ่งเข้าอุดรธานี
ใช่ไง
และแล้วเราก็มาถึง หนองคายครับ ถึงเวลาประมาณ บ่ายโมงพอดี เราก็ แวะไป รับประทานอาหารกลางวันครับ ก่อนที่จะ ไป โลตัสลาวทราเวล เราแวะเข้าไป ทานอาหารที่ร้านแดงแหนมเนืองกันครับ
จอดรถตรงไหนอะ มันต่ำ อ่ะเดินลง แล้วพี่เบิร์ดอ่ะ บ้าเหรอ เอาตั้งเดียวอ่ะ
สำหรับอาหารมื้อนี้ครับเราทานกันทั้งหมด 6 คน อยู่ที่ราคา 1,175 บาทครับ หลังจากนั้นครับเราเดินทางต่อไปที่บริษัททัวร์ซึ่งเราได้ประสานไว้แล้วล่วงหน้าเป็นเวลาประมาณ 1 เดือนนะครับ บริษัทโลตัสลาวทราเวลครับ เราเสียค่าใช้จ่ายในการ จัดทัวร์ผ่านด่าน เป็นเงิน 2,800 บาทต่อคันครับ ก็หากเพื่อนๆสงสัยว่าทำไม 2,800 บาท เพราะว่าเราอยู่เกิน 5 วันครับ ทุกท่านจะเห็นเขาโปรโมทว่า ข้ามด่านลาว 2,000 บาท นั่นคือต้องไม่เกิน
ก็ไม่รู้เดี๋ยวเขาไปคุยกับเขาก่อน
5 วันนะครับหากเกิน 5 วัน
ตรงนี้น่าจะไม่ต้องใช้อะไรอะ
ก็จะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับค่าประกันครับจะเพิ่มมากขึ้น
นี่น่าจะมีออกทีหลัง
เราอยู่กันทั้งหมด 7 วันครับ เราเลยต้องจ่ายเพิ่ม เป็น 2,500 บาท บวกคนซ้อนเพิ่มอีก 300 บาทครับ แต่เพื่อนๆไม่ต้องห่วงครับ ทุกอย่าง ทัวร์บริการดีมากครับ พาเรา เข้าไปที่ด่านแล้วก็แนะนำเรื่องการขับขี่ ยานพาหนะภายในลาว อะไรที่ต้องระวัง อะไรที่จำเป็นต้องทำ สปอตไลท์ควรเปิด ไม่ควรเปิด อะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ทัวร์แนะนำว่าสปอตไลท์หากไม่จำเป็นจริงๆ กลางวันไม่แนะนำให้เปิดเลยครับ แล้วก็ แนะนำว่า สิ่งของ ใดๆที่ ไม่ควรอยู่บนถนนก็จะอยู่มีทั้ง สิงสาราสัตว์ลูกเด็กเล็กแดงทุกอย่างครับที่ไม่ควรอยู่บนถนนก็จะอยู่ แล้วก็ด้านหน้าสติกเกอร์ครับ ทางบริษัทก็ได้แจกสติกเกอร์ให้เรามาแปะคนละ1แผ่น แล้วก็มีด้านหลังครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าแปะไว้ว่าให้ชิดขวาครับ เพื่อเตือนสติเราตลอดว่าขับชิดขวา
ตอนนี้เราออกจากบริษัทโลตัสลาวทราเวลแล้วครับ
หลังจากที่เรานั่งรออยู่ภายใน
ก็มี
บริษัททัวร์เนื่องจากว่าเรารอให้
มอเตอร์ไซค์ลำต่อไปแล้วก็ ไปเราจะไปที่หน้าด่านไปก็
ทางทัวร์ทำเอกสารทางหน้าด่านให้ หลังจากที่เสร็จแล้วครับ
ว่าทำเอกสารผ่าน
ทางทัวร์ก็จะนำเรา
ข้ามไป
เข้าด่านครับ แล้วก็จัดการเรื่อง เอกสารให้เราครับ เชิญรับชมได้เลยครับ
เขาเรียกว่า Adventure Touring
เมื่อเรามาถึงหน้าด่านครับ เราไม่ต้องดำเนินการใดๆ เพียงแต่รอให้
หลังจากเรามาถึงหน้าด่าน
เจ้าหน้าที่ เรียกเราไป
นี้แล้วเราก็จะไป
ปั๊มลายนิ้วมือ
เสร็จแล้ว
หลังจากนั้น เราก็ขับรถ ไปให้เจ้าหน้าที่ตรวจครับ แต่ไม่สามารถถ่ายได้นะครับ
ไปด่านลาวตึกเหลือง
ตอนนี้เรา ได้ข้ามด่านมาแล้ว ข้ามด่านฝั่งไทยนะครับ ตอนนี้เราได้ข้ามด่านฝั่งไทยมาแล้ว
ไม่
อยู่ระหว่างที่จะข้ามไปฝั่งลาว
อะไรก็วางไว้มัน ไปตามสนุกเยอะ
อีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยทางบริษัททัวร์ได้ประสานเจ้าหน้าที่
ฝั่งนู้นมีคนรอรับเรา
ที่เป็นเจ้าหน้าที่บริษัททัวร์ครับฝั่งลาวไว้ให้เราเรียบร้อยแล้ว เพื่อนๆลองรับชม สะพานมิตรภาพไทยลาวครับ ผมก็เพิ่งได้เห็นกับตาครั้งแรกเหมือนกันว่า สะพานมิตรภาพไทยลาวเป็นอย่างไร
ระวังลงร่องรถไฟ
ส่วน ทางทัวร์นะครับมี ซิมฟรีให้ ลูกค้า คันละ1ซิมนะครับ มีซิมฟรีให้คันละ1ซิม โดยสามารถใช้เน็ตได้3วันครับ ส่วนพวกเรานั้น ได้ใช้เบอร์เดิมครับ แต่ว่าซื้อโปรโรมมิ่งของแต่ละเครือข่ายมา แล้วก็มีพี่ท่านหนึ่งไม่ได้ซื้อก็ใช้ซิม จากบริษัทลาวที่แจกมา เมื่อเราลงสะพานมานะครับ เพื่อนๆอย่าวิ่งตรงไปตามรถ10ล้อนะครับ ให้เราเลี้ยวซ้าย ออกมาตามทางครับ
เรามาทางนี้
ตอนนี้เรายังใช้เลนซ้ายอยู่นะครับ เรายังจะไม่วิ่งเลนขวาจนกว่าจะผ่านด่านลาวออกไป ให้พอเลี้ยวซ้ายออกมาแล้ว เพื่อนๆจะเจอกับ สี่แยก
ตามรถยนต์มา
เล็กๆครับ ให้มองหาตึกเหลืองจะอยู่ด้านขวามือ ให้เพื่อนๆ วิ่งขวาเข้าไปหาตึกเหลืองเลยครับ ด้านหลังตึกเหลือง นี่นะครับ สี่แยกนี้วิ่งตรงไปครับ ก่อนที่จะเข้าด่านครับ จะมีตึกอยู่ขวามือ นี่ครับ ตึกตรงนี้ให้ เลี้ยวขวาเข้าไปเลยครับ
อ้อมหลังพี่
แล้วมองซ้ายมือ ไปจอดหน้าตึกตรงนี้ได้เลย นี่ครับตรงนี้เจ้าหน้าที่ลาว ของโลตัสลาวทราเวลครับจะรอรับเราอยู่ตรงนี้พร้อมกับ นำพาสปอร์ตไปสแตมป์ให้เรา โดยที่เราไม่ต้องดำเนินการใดๆครับ น้องเอาพาสปอร์ตไปสแตมป์ให้แล้วก็จะกลับมาพร้อมกับ ซิมการ์ดมาแจกเราน้องมีที่จิ้มซิมพร้อมเลยนะครับสำหรับ ใครที่กังวลว่าจะไม่สามารถเปลี่ยนซิมได้ หรือว่าใครเตรียมที่ จิ้มซิมมาเตรียมพร้อมมา
สวัสดีครับ
จะถือซิมไปเปลี่ยนเองก็ได้สำหรับวันนี้นะครับพวกเรา
ตอนนี้เราก็ข้ามมาฝั่งลาวแล้วนะครับก็รอชาว
ไม่ได้แลกเงิน ตรงตู้เข้ามานะครับเนื่องจาก
คณะอีก
เงินที่จุดแรกหน้าด่านตอนนี้หมดครับเรทวันนี้คือ
2 คันครับที่มีกันอยู่ที่ด่านตอนนี้กำลัง ไหลตามเรามานะครับ
580 ครับต่อ1บาท
ผู้นำทีม ก็ต้องปรับตัวพอสมควรนะครับสำหรับพวกเราที่มาเที่ยวกันทริปแรกก็วิ่งชิดขวาครับ เตือนตัวเองไว้เสมอว่าที่ลาวต้องวิ่งชิดขวา เราก็ค่อยๆไปครับ ไม่รีบไม่ร้อนวันแรกครับปรับตัวใหม่ ปรับตัวกับการเดินทาง ถนนใหม่ๆ การขับขี่แบบใหม่ และอะไรหลายอย่างครับเราก็ปรับตัวกันไป
เมื่อเข้ามาถึงในลาวครับมี พี่ที่ขับแอฟริกาทวินครับก็ได้ ประสานกับเพื่อน คนไทยครับที่มาอยู่ในลาวแล้วก็ทำ
เราก็จะพาไปแลกตังค์เนาะ
ธุรกิจร่วมกับพี่เขาว่าเขาจะไป พูดคุยทักทายกันสักเล็กน้อยครับก่อนที่จะเข้าไปยังที่พักครับ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ สองทุ่มครึ่ง นะครับ โดย เราได้เสร็จธุระจากที่ พี่ที่ขับแอฟริกาทวิน ได้พบปะสังสรรค์กับเพื่อนเรียบร้อยแล้วตอนนี้ พี่ที่อยู่ที่ลาวก็ นำทางเราไปยัง โรงแรมที่เราจองไว้ครับ
ไม่รู้อย่าเพิ่งพูดเดี๋ยวเข้ากล้อง
ก็ขอขอบคุณ พี่ที่อยู่ฝั่งลาวครับก็ดูแลเราเป็น
เขากำลังอัดวิดีโออยู่
อย่างดีเลย ขอบคุณมากเลยครับ ตอนนี้เรามาถึงที่โรงแรมที่เราจองไว้แล้วครับ โรงแรมเวียงจันทน์ การ์เด้นวิวโฮเทลครับ เห็นตอนแรกก็คิดว่าไม่มีที่จอดรถ แต่พอมาถึงหน้าโรงแรมครับ เจ้าหน้าที่โรงแรมให้เราขี่เข้าไปใน front ตามภาพเลยครับ ขี่เข้าไปในโรงแรมเลย แล้วก็ให้เราไปจอดด้านหลังครับที่จอดรถ อย่างดีเลยครับ อยู่ใกล้กับริมสระน้ำอยู่บริเวณ หน้าห้องที่พวกเราพักเลย
โอเคครับ
ราคาที่นี่อยู่ที่คืนละประมาณ 500 นิดๆครับ 500 บาทนะครับ แต่อยากให้เพื่อนๆทุกคนจองมา ในแอปออนไลน์มาก่อนครับ
ระวังลื่นนะพี่พื้นลื่นนะระวังลื่น
เพราะว่ามา โทรมาจองแล้วก็มาจ่ายที่นี่
ระวังลื่นพี่ค่อยๆมา
เสียไปทั้งหมด 500,000 กีบครับ ตีเป็นเงินไทยประมาณ 890 กว่าบาท แต่ถ้าจองมาจะ
ไปได้ป่ะพี่เบิร์ต
ได้เรทอยู่ที่ประมาณ 5 ไม่เกิน 600 ประมาณนี้ครับก็แนะนำให้
ซ้ายหน่อยพี่ซ้ายหน่อย โอ้โห
เพื่อนๆจองออนไลน์มาครับส่วน
มาเลยพี่ลงมาลงมา ระวังลื่นนะพี่
ที่พัก เป็นอย่างไรนั้น
มาไหลเลยพี่ไหลเลยครับไหลเลยไหลเลย
ภายในห้องโอเคครับ
ออกซ้ายนู่นเลยพี่
แต่ว่าต้องมาเสี่ยงดวงเอาว่า
ระวังพื้นลื่นนะพี่
ห้องไหนดีไม่ดีบางห้องก็เหม็นอับมากเหม็นอับน้อย
ครับ
ส่วนพี่แอฟริกาทวินไปเจอห้องดี ส่วนเรา 500X 2 คันอีกก็เจอห้องอับ
ค่อยๆนะพี่
วัดดวงกันดูครับ มาที่นี่
ใช่ใช่เท้าแตะลื่น
แต่โดยรวมแล้วรวมอาหารเช้านะครับ
อึ๊บ
โดยรวม
โอ้อย่างลื่นเลย
ทุกอย่าง โอเคครับ อยู่ได้ เรานอนคืนเดียว
โอเคเดี๋ยวไปเช็คอินก่อน
เมื่อเราเข้าที่พักเรียบร้อยครับ จัดการ อาบน้ำอาบท่าเปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยแล้ว เราก็ออกมากิน หาอะไรกินข้างทางครับ เราไปเจอร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ ร้านหนึ่งก็เลย แวะกินกัน ตัดสินใจแวะกินกันร้านนี้เลย เนื่องจากอยู่ใกล้ที่พักแล้วก็เวลา
กรอบ หมูกรอบ
ดึกมากแล้วเราก็อยากพักผ่อนครับ
อะไรนะ มีเกี๊ยวหมูแดงเอ้ยมีเกี๊ยวหมูกรอบเป็นไงบ้าง
อร่อยค่ะ
แค่นี้
รสชาติคล้ายๆ เฝอ
อ่า
เส้นบะหมี่เหมือนตีเอง
แล้วเราจะได้ไปกินเฝอไหม
อร่อย
ลองเดี๋ยวได้กินแน่นอน
อ๋อ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปกินเฝอต่อค่ะ
แห้งได้ดี
<laughs> ได้ดีโอ้ถ้วยใหญ่ใช้ได้ใช่ไหม
ถ้วยละเท่าไหร่คะ
หมูเยอะ เขาเขียนป้ายว่า30,000 กีบนะแต่ไม่รู้ว่า จริงเปล่าเดี๋ยวเราเขามาคิดตังค์อีกทีนึงว่าเท่าไหร่
สรุปค่า
อ่านป้ายชื่อโรงแรมนะแต่เดินเลย
ก๋วยเตี๋ยวที่เราทานกันเมื่อกี้นะครับ ทั้งหมด 1 ชุด
ก็เรามารับ
ก๋วยเตี๋ยว 1 ถ้วยรวมน้ำขวดเล็ก 1 ขวด
ที่นี่นะครับเวียงจันทน์การ์เด้น วิลล่า
33,000 กีบ
โอเค
33,000 กีบนะครับ
ก็ที่อนุญาตให้เรา
ตีเป็นเงินไทยก็อยู่ประมาณ 60 บาท
ขับรถ
ถือว่าเป็นราคาที่รับได้ครับ หลังจากนั้นเราก็เดิน
เข้ามาในนี้เลยนะฮะ
กลับมาที่ โรงแรม แล้วก็แยกย้ายกันพักผ่อนครับ
เจอกันพรุ่งนี้พี่
พบกันใหม่ พรุ่งนี้ครับ เราจะเดินทางไป
ตามอัธยาศัยพี่พรุ่งนี้
ประตูชัย แล้วก็ไปเที่ยวในเมือง
ถ้าเกิดว่าจะไปเดินตลาดก็ต้อง 6:30ครับ
เวียงจันทน์นิดหน่อย หลังจากนั้นเราจะเดินทางไปที่เมืองเฟืองกันต่อเลยครับ
ก็ ตอนที่เรามาเช็คอินเราขับรถเข้ามาในนี้ฮะแล้วก็ มาทะลุ ด้านหลังแล้วก็ จอดไว้บริเวณนี้ครับก็ค่อนข้างที่จะปลอดภัย พวกเราก็มาจอดรถไว้ตรงนี้กัน ก็ ค่ำคืนก็วันนี้ ก็ ต้อง ขออนุญาตนอนก่อนนะครับ ฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกคนแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้ครับ